โอเค เราพี่เจ็บพูดถึงความสูญเสียครั้งนี้นะครับ
ก็เป็นความเสียใจ ครั้งใหญ่เลยค่ะสำหรับครอบครัว ยายเพิ่งจากไปได้3 ปีแล้วปีนี้ก็เป็นลูกชายคนกลางค่ะ ทุกคนเสียใจค่ะมาก ค่ะ
คือมันมีเหตุการณ์มีอะไรที่เป็นสัญญาณบอกก่อนไหมฮะ
ก็มีโรคทาง mental illness อยู่แล้ว แล้วก็รักษาตัวอยู่แต่ว่า สถานการณ์ต่างๆมันก็ไม่ค่อยได้ดีขึ้นเท่าไหร่หมายถึงบ้านเมืองด้วย ก็คงก็สู้มาเต็มที่แล้ว
ทำให้ทุกอย่างมันแน่นไปหมดค่ะตั้งแต่โควิดอะค่ะ ก็เราก็ช่วยกันทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อที่ประคองให้มันดีขึ้นแล้วให้กำลังใจเขาว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมามันไปได้
อืม
แต่เขาก็อยู่
ก็สู้เต็มที่แล้วครับมัน
ในอาการค่ะ
ก็คือเป็นโรคแบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันเป็นโรคไบโพล่าก่อนครับแล้วก็รักษามาแต่ทีเนี้ยด้วยตัวยาที่รักษาแล้ว
ไบโพล่า
อยู่ไปนานๆเนี่ยมันก็เหมือน ความคิดมันก็จะเริ่มกลับคืนมาความจำอะไรต่างๆที่ทำไม่ดีไม่ถูกไว้ มันก็จะมีความรู้สึกผิดอยู่ในตัวเยอะอะไรเงี้ยมัน แล้วมันก็คิดวนวนวนอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเวลาจะ2 ปี อะไรเงี้ยครับ
คือพี่เจเขารักษาโรคไบโพล่านี่ประมาณ2 ปีแล้ว
ก็ประมาณเกือบเกือบครับเกือบเกือบ
เกือบค่ะเกือบ ค่ะ จนเข้าสู่ความสงบแล้วอะสงบนิ่งเฉยแล้วอะมันก็เป็นกระบวนการข
ของโรค
องการใช้ยาของโรคนี้อะมันจะไปอยู่สู่ step นี้ step นี้อะ
อ๋อก็คือพัฒนามันเกี่ยวกับซึมเศร้ามันพัฒนาไปสู่
ใช่
ก็คือจากขึ้นที่ไปสุดสูงที่สุดแล้วมันก็ลงมาต่ำที่สุด
จุดนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาก็ ซึมเศร้า
ครับ
เขามีปัญหาเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจหรือว่าไงครับที่ว่าปัญหาที่แบบ
ตลอด
ถ้าพูดตามตรงตอนนี้ทุกคนก็มีปัญหากับการประกอบธุรกิจกันหมดอยู่แล้วเศรษฐกิจมันไม่ดี
แต่การจัดการของคนปกติได้แต่การจัดการของคนมีอาการ
อือฮึ
รับไม่ได้
มัน แพ้อะ
ก็จะหนักยิ่งกว่าเดิมหนักกว่าคนอื่น
มันแพ้
อืมแต่พี่เจ็บก็พยายาม
ตลอดระยะเวลาทางครอบครัวดูแลพี่เจยังไงบ้างครับ
ก็ ดูแลเต็มที่ค่ะ เต็มที่เพียงแต่ว่าการเข้าก้าวไปอยู่กับเขาประกบเขาอะยากค่ะ
อือฮึ
คนในบ้านจะรู้ว่ายาก ที่จะประกบอยู่ด้วยกัน ตลอดเวลา ได้แต่แบบ ชวนให้มาอะไรเงี้ยค่ะแบบมาอยู่ด้วยกันมา เนี่ยเป็นลูกน้อยของแม่อะไรเงี้ย
อืม
ได้เขาบอกได้เหรอเราก็ได้มาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เขาก็เลือกของเขาค่ะ ก่อนที่จะมาบ้านเนี้ย ไปอยู่กับแม่ตั้งแต่วันที่8
สงกรานต์ที่บอกไป
สงกรานต์ที่
ใช่
ปฏิบัติธรรม
พี่เจี๊ยบโพสต์ปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะคือมันไม่มีอะไรบอกเลยอ่ะไอ้นี่มันวิบมาก็วิบเลยอะค่ะ
อืม อืม
คือ
แล้ว
ตลอดระยะเวลา
ตอนที่ไปปฏิบัติธรรมนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนที่ไปวัด
พี่เจเขาเป็นยังไงบ้าง
พระอาจารย์บอกว่าภาวนาดีมาก เราพาทำทุกอย่างเลยอ่ะ วัดข้างบ้านที่บ้านโป่งเนี่ยเราก็พาไป เขาเรียกอะไรคะ ขอขมาถวายธูปแพรเทียนเขาชี้เองอ่ะอันนี้อะไรอ่ะแม่ เจนนี่ไม่รู้อะไรเลยนะเขาพูด
อืม
ก็เลยบอกว่าเนี่ยธูปแพรเทียนแพรไปขอขมาเอา
อืม
เขาก็ขอขมาอธิธาตเสร็จแล้วก็ไปแปะทองหมดทุกองค์ขอพรพระพุทธอาคม ที่หนองเสือค่ะ
อืม
แล้วก็มาที่บ้านเนี่ยเขาก็ชี้พระองค์นี้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกชื่อแล้วก็ เนี่ย ในเมื่อแบบว่านั่งมองอยู่เนี่ยก็ ขอขมาพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพุทธรูปได้เลยนะ
อืม
คือทุกปีเนี่ยพระท่านจะทำกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะเนี่ยเป็นช่วงปีใหม่ก็ทำก็ดีเหมือนกันเหมือนชวนทำสิ่งดีๆให้แบบ มีบุญเสริมอะค่ะเขา คือแม่ก็บอกนะโมสามจบมามหาเถเรปมาเทนะเขาพูดตามหมดเลยค่ะสามจบ
อืม แต่ว่าคือพี่เจี๊ยบก็พยายามแบบพาเขาพึ่งธรรมะ
ก็ต้องนะคะ ก็ต้อง นิดๆหน่อยๆก็ต้องเก็บอะค่ะ ก็ยังเป็นภาพจำที่ดีก่อนที่เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
อย่างน้อยเขาได้เก็บ
อืม
แล้วเขาได้ไปปฏิบัติกับองค์อริยะเป็นศิษย์หลวงตามหาบัวค่ะก็คือวัดสติปัฏฐานญาณสัมปันโนที่ศาลายาค่ะ ที่วัดก็ยังชมค่ะว่า ไป พอจะออกจากวัดก็ไปถวายพระไตร ท่านก็บอกว่าพระไตรจะเก็บไว้ให้ลูกชายลูกชายต้องบวชเขาบวช
อ๋อพี่
อย่างเงี้ยค่ะ
เจี๊ยบอยากให้เขาบวช
ไม่คือแบบมาทางวัดเขาบอกว่าเจน่ะเขาบวช
เขาอยากจะบวชเองครับตอน
อ๋อ
เราก็เจ้าค่ะเจ้าค่ะคือดีใจอ่ะ
แรก
อืม
อ๋อก็คือพี่เจถวายพระไตรเพื่อที่จะแบบว่าให้คน
ถวายผ้าไตรนี่เป็นเรื่องปกติของการถวายค่ะเหมือนว่าทำบุญปีใหม่อะค่ะแต่แม่เป็นคนที่รู้ไปแล้วว่าทุกปีควรจะถวายผ้าไตร
อืม อืม อืม
และถวายสังฆทานค่ะเราจะไม่อธิบายเยอะเพราะว่าลูกคือลูกยังไม่เหมือนเราอะค่ะ
อืม
ก็อธิบายว่าผ้าไตรเนี่ยควรจะถวายทุกปีลูกรู้ไปแค่นี้ก็พอก่อน
อืม
เขาก็ยินดีถวาย แล้วหลวงพ่อรับแล้วหลวงพ่อบอกว่าเนี่ยจะเก็บไว้ให้ลูกชายเขาจะบวช
อืม
แค่นั้นละค่ะแล้วก็เจ้าค่ะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เขาเก็บก่อนที่จะมีวันนี้
ถามครับตลอดระยะเวลา2 ปีที่พี่เจต้องต่อสู้กับโรคนี้เขามีกำลังใจมากแค่ไหนครับผม
อยู่บ้านด้วยกันอยู่บ้าน
ก็เต็มที่แล้วครับก็คือเราก็คุยกันอยู่เรื่อยๆให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆคอย พูดคอยบอกคอย อะไรต่างๆนานาแล้วเราก็ศึกษาเยอะอ่านเยอะแล้วก็พยายามเต็มที่แล้วครับตัวเขาเองก็สู้มาเต็มที่แล้วแหละ
พาหาหมอ การพูดคุยเนี่ยเหมือนเราต้องหาข้อมูล กันทั้งคู่โดยคนนี้จะหาเยอะแล้วก็มาถ่ายทอดให้แม่ ว่า อันนี้บางทีต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้มันเยอะมันรายละเอียดมันเยอะมากค่ะแล้วก็มันอยู่ที่ตัวเขาด้วยเขาก็มีความดื้อมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าตัวเองแบบแข็งแรงเอาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าไอ้โรคนี้มันไม่ใช่มันเป็นการหลั่งสารเคมีในสมองที่มัน ผิด
มันเอาไม่อยู่ครับ
มันเอาไม่อยู่
อย่างเมื่อกี้เห็นว่านำร่างไปอัญเชิญวิญญาณที่บ้านใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ยังไงบ้างอะครับผม
เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมที่
ก็สืบถาม ไม่ว่าควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ อย่างนี้พวกหนูก็ต้องรู้อยู่ดีแล้วเคยสัมภาษณ์มาเยอะแล้วใช่ไหมคะแบบเนี้ย ก็ต้องค่ะ เพราะว่าเขาจะเคว้งคว้างอะเนาะ ก็ทำให้ถูกอะค่ะ ทำให้ถูกทุกอย่าง แล้วก็หลังจากนี้ก็มีหน้าที่ จิตตภาวนาส่งค่ะ ให้เขารู้ ถึงโทษทัน เมื่อรู้แล้ว ก็หลุดจากโทษทันด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของจิตตภาวนาและไม่ใช่เรื่องทำบุญทำทานละค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆอนุโมทนาสาธุทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณมาก เสร็จ
2 ปีเขาก็สู้มา
สู้ กันจน
เออที่บ้านก็ได้ช่วยคุณทำตอนมาเยอะ
สู้กันแบบว่า พวกเราก็ แถมจะมีอาการไปด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หายเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ